น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับ ผมโจ๊กเกียรติยศเกียรติสูงส่งนะครับ และนี่คือรายการ Eat Clean กินเรียบนะฮะ รายการที่จะทำให้คุณหิวโหยนะครับ กับเมนูเด็ดๆ จากร้านต่างๆ ที่คุณเห็นแล้วจะต้องกินให้เรียบไม่ให้เหลือเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับอาหารที่โจ๊กจะพามากินบอกได้เลยว่าเด็ดมากๆ อร่อยสุดๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะจานมันใหญ่มากๆ ดังนั้นผมจะมากินคนเดียวมันก็คงไม่สนุกครับ ก็เลยชวนเพื่อนมาด้วยคนหนึ่งเพื่อนของผมคนนี้จะเป็นใครไปเจอกันเลยครับ และนี่แหละครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ฮะอีคิวพิรพ
เย้สวัสดีครับสวัสดีคุณโจ๊กครับ
ล สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนไม่เจอนาน
น่ ใช่ครับ
ครับผมเป็นไงสบายดี
<laughs> สวัสดีครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับอีคิว
ก็มีถ่ายละครครับแก้วกุมพันธ์ช่อง3นี่กำลังถ่ายอยู่นะฮะแล้วก็มีรายการอาหารเหมือนกันชิมอาหารของคุณอ๋องเข็มรัตเขานะฮะไปช่วยเขาทำแล้วก็ตอนนี้ทำเป็นธุรกิจขายส่งเมกาแฟชื่อ
ของดาด้า
YD Coffee ผมก็ขายซื้อ green bean มาคั่วเองแล้วก็ส่งขาย
โอ้แจ๋วเลย
นี่นะกำลังคนกำลังฮิตกินกาแฟอยู่
ก็เรียกว่าทำทั้งงานในวงการแล้วก็งานธุรกิจก็ยังทำอยู่
ครับ ใช่ครับ
เมนูโปรดๆที่แบบว่าอ่ะเมื่อกี้บอกว่าไปทำแบบว่าชิมอาหารมาทั่วสารทิศแล้ว
อ่ะฮะ
ชอบกินอะไร
ผมนี่นะติดใจพวกเรื่องถ้าเกิดไทยๆเนี่ยชอบกินซุปกระดูก ซุปกระดูกนี่แบบโอ้โหกินได้แบบแท้กระดูกนี่เป็นกองๆเลยอ่ะ
ซุปกระดูกสมมติว่ากินก๋วยเตี๋ยวแล้วขอเฮ้ยน้ำซุปกระดูก
แล้วไม่แท้ ขอกระดูกหน่อย เงี้ยมาเลยชอบกินเลย
อย่างนั้นใช่ไหมโอ้แต่มันนุ่มชอบเหมือนกันนะ
นุ่มเลยดูดปึ๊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 ดเลยครับ
และถ้าเป็นอาหารแบบ ต่างชาติอ่ะ
ต่างชาติให้ญี่ปุ่นเนี่ยชอบกินซูชิเป็นซูชิมนุษย์ด้วยนะฮะผมชอบมากเลยเฮ้ยไม่ใช่ซูชิเฉยชอบกินซูชิชอบกินซาซิมิเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอาหารที่มันเป็น
เอาอย่างนั้นบ้า
อาหารแบบ เขาเรียกว่าชีวจิตสุดๆเลยนะมันไม่ปรุงแต่งอะไรเลยข้าวกับปลาดิบๆแต่ว่ามันทำให้อร่อยได้ขนาดนั้นเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา
โอเคโอเค งั้นวันนี้อาหารอย่างหนึ่งที่เราจะพามากินอย่างที่เราเห็นป้ายนะเนี่ย
นะฮะ ครับ ครับ นี่
วันนี้เราจะมากินแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
โอ้ แกงกะหรี่ใช่ครับ
เคยกินป่ะร้านนี้
ร้านนี้ยังไม่เคยกินแต่ปกติผมกินบ่อยมากแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเอามาดัดแปลงจากคือมันจะไม่เหมือนกันเลยนะแกงกะหรี่ของอินเดียแบบนึงของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมาดัดแปลงของเขาซึ่งเด็ด
ร้านนี้อย่างหนึ่งจุดเด่นของเขาคือมันมีไซส์แบบตั้งแต่
ยังไงฮะ
SS จนถึงแบบใหญ่มากๆแบบ10 กิโล
นี่
วันนี้เดี๋ยวผมให้คุณกินสัก10 โล
บ้าแล้วโอ้โหกินนี่กินอีกวันหนึ่งก็คือผมต้องเจาะกระเพาะทิ้งอ่ะไม่งั้นมันไม่ออกอ่ะ10 กิโลนี่คือเยอะมากคุณผู้ชมเรากินข้าวกันจริงๆปกติเนี่ยมันสักกิโลนึงก็ถือว่า
เยอะแล้วมั้งเนอะ
หนักนะ นี่กิน10 กิโลแต่มีคนกินได้แล้วนี่เขาบอก 6 กิโล
ใช่ก็คือกินได้ 40,000 เอาปะล่ะ
40,000ผมว่าไม่คุ้มค่าโรงพยาบาลน่ะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านโกเคอรี่กันดีกว่าครับตามมาครับ
อ่ะครับ อ่ะ ครับ อ้าว
เจ้าของร้านของเราครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
いらっしゃいませ。สวัสดีครับ
สวัสดีคุณชูซัง
ซูซังนะครับ
ครับครับผม
พูดภาษาทักทายภาษาญี่ปุ่นหน่อย
มิสเตอร์ こんにちは
こんにちは。
นะครับอันนี้เรา
いらっしゃいませ。
ซาเมเซ
いらっしゃいませ。
นะครับวาตาชิวะอิคิวเดส
アイキューさん、はい。
อีคิวซังอีคิวซัง
อันนี้โจ๊กซังโจ๊ก
さん、
โจซัง
ซังนะครับเป็นชูซัง
ジョさん、ジョさん。
อยู่ไทยมานานยังครับ
6 ปีครับผม
6 ปีนะ
6 ปีแล้วแล้วก็เลยมาเปิดร้านเนี่ยเหรอ
ครับผม
โกเคอรี่เนี่ย
โกเคอรี่แบ
โอคา
เหรอ
งคอก
ริครับผม
ใช่ไหมครับ
เปิดมาสาขาแรกนานยังอ่ะ
ครับ ตอนนี้4 ปีนะครับผม
4 ปีแล้ว
ผมเคยไปกินสาขา
ไป
ครับ
นั้นจานใหญ่
กินแล้วอ่ะที่สุขุมวิท
ครับสุขุมวิทนะ
ใช่สุขุมวิทจานใหญ่เบ้อเร่อ
จานเลยเรียกว่าจานเรียกว่าถาด
10 โล เออถาดเบ้อเร่อ10 โล
นะครับ โอ้โห อันนี้ถือว่าไซส์มันปกตินะฮะยังกินกันได้แต่ไซส์
ครับ
อ่า
ที่เขาถ่ายรูปกันเนี่ยดูดาราก็มากินกันเยอะชามเท่านี้ เกิดอะไรขึ้นมาถึงทำอะไรแบบนี้ฮะ
ครับ
คือร้านแกงกะหรี่ผมเห็นมาเยอะแล้วแต่ของแบบนี้เนี่ยมันอยากให้คนกินกันไส้แตกเลยเพราะว่าเขามีให้รางวัลใช่ไหมคุณโจ๊ก
ครับผม
เออใช่
ใครกินได้ 10 กิโลได้ทั้ง 40,000 อย่างเงี้ย
ยังไม่เคยมีคุณ
ครับผม
ยังไม่มี
ชูจังบอก
ครับ
แนวคิดมาจากไหนครับ
อันนี้ ญี่ปุ่นก็มี
ญี่ปุ่นก็มีอะ
ญี่ปุ่นก็มี
กินเก่งครับผม
แล้วคนญี่ปุ่นกินกัน10
แล้วก็
กิโลเลยนะ
10 กิโล
พวกทีวีแชมเปี้ยนไงกินหมดนะ
ยัง ครับผมใช่ครับใช่ครับก็มีประเทศไทยก็กินของเกมมีหรือเปล่าแล้วก็
อยากจะรู้ว่าคนไทยกินเก่งแค่ไหนนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับผม
10 โล8 โล6 โลเคยมีคนไทยกินได้บ้างไหมครับ
ยังไม่มีนะครับแต่ว่าตอนนี้สูงสุด6 กิโล
6
6 กิโล
นะครับผม
กิโลได้อยู่นะ
นะครับ
ครับผม
6 กิโลก็ได้เงินแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมได้เงิน10,000 บาทนะครับ
10,000 บาทคือกินฟรีด้วยแล้วจ่ายตังค์ให้ด้วยคุณชูจังนี่ใจดีนะฮะโอ้โห
ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะคุณ
ครับผม
ใช่
เออ
มีคนมาท้าลองของแบบนี้บ่อยไหมครับวันหนึ่งแบบอยากกิน10 กิโลมีไหมบ่อยเลย
อ่า บ่อยบ่อยครับครับผม
อยากจะลองไฟ
ครับผมลอง
แล้วก็เป็นไงครับกินได้ประมาณเท่าไหร่คือสมมติ10กิโลเท่านี้กินไปได้เยอะไหมฮะ
อยากลอง อ่า
เสี้ยวหนึ่งอะ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเหรอ
ครับผมครึ่งหนึ่งก็มี
ครึ่งหนึ่งก็เก่งแล้วเนอะ 5โล
ก็เก่งแล้ว
เก่งนะครับครับ
ผมถามคุณชูซังหน่อย
ครับ
อย่างสาขานี้อยู่ตรงแถวๆทางประชาชื่นตรง
ครับผม
ใช่ครับตรงจุด
ครับผม
ทางด่วน
พักรถนะฮะ
ตรงตั้งหลักครับผม
จ่าย10บาทแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ
เดี๋ยวเข้ามาได้เลย
ครับผม
เปิดกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้เปิด10 วันนะครับ
10 วัน
เปิดมาได้10
ครับผม
วันแล้ว
ครับผม
สุดยอด
นะครับก็เพิ่งสดๆเลยที่นี่นะฮะ
ครับผม ครับ
แล้วแกงกะหรี่ของพี่เนี่ยนอกจากความใหญ่แล้วเนี่ย
ครับผม
มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงฮะ
อันนี้กินกะหรี่เอามาจากญี่ปุ่นหมดเลยนะครับก็
ครับ คือน้ำ
เครื่องเทศมาจากญี่ปุ่นหมด
ใช่ครับผม ก็สไตล์ ญี่ปุ่นเป็นสไตล์คานาซาวะนะครับอันนี้ครับผมแกงกะหรี่
คานาซาวะ
ที่ไม่หมวงจะเข้มข้นมาก
เข้มข้นมาก
ครับผม
อีคิววันนี้มาร้านนี้ทั้งที
ครับ
Go Curry Bangkok
ครับ
เจ้าของร้านอยู่ตรงนี้เราเข้าไปในครัวหน่อยไหมเอาไหมเอาไหม
อ่า อ้าวเราต้องเป็นเชฟดิโธ่มาได้ไหมครับ
เอาไหม สอนพวกเราได้ไหมครับ
ได้ครับเชิญครับได้ได้ครับได้ครับ
ไปเลยครับอิกุโซ
แปลว่าอะไรวะ
แปลว่าไปกันเถอะ
ไป
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับกลับมาเจอกันในครัวเลยดีกว่าครับกับรายการ
ครับ
Eat Clean กินเรียบแล้วก็พวกเรา3คนด้วยครับไป
กินเรียบนะฮะ มาเลย
ลุยพูดอะไรนะ
อิกุโซ
อิวโซ
行くぞ行くぞ。
ไป
น้ำดื่มสิงห์